อ่านี่มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก็โดดเดี๋ยวก็โดด
ฝั่งนี้
เต็มที่เลยลูก ลุย
เอามือเอามือลงมาอีก Ready three two one เอามือลงมาตั้งสมาธิดีไม่ต้องยกขึ้น Ready Ready three two one go shoot
อุ้ย
เอามือเข้ามา Ready three two one go shoot โอเค มีศาสนานะต้องแข่งในศาสนาอย่าอย่าเข้ามาใกล้โอเคอย่างนี้แหละร่วง
อุ้ยสูสี
พี่สาวเราได้ไปหนึ่งแต้มสกอร์เป็นสองต่อหนึ่ง
ใกล้ๆฟอนมันจะ
นั่นแหละอ่ะตอนนี้ได้ละ อ่ะถอยมาอ่ะเข้ามา Ready three two one go shoot
รอบตัดสินนะครับ ดูแล้วไม่รอด ไอ้ม่วงไอ้ม่วงเริ่มช้าแล้ว
Ready three two one go shoot
ไปเลย
เอามันเข้ามา
ยกสองครับยกสอง
Ready three two one go shoot คนหนึ่งเป็นตัวของ stamina type อีกคนหนึ่งจะเป็นตัวของ defense type
ข้อมูลนะ ไอ้ที่มันหมุนๆนะแค่ดูทรงนะถ้าบนมันจะแพงกว่า อ้าวเออ
Ready three two one go shoot.
Ready three two one go shoot เข้ามา เข้าไปลง เอามือลงมาอีก Ready three two one go shoot โอเค
อ่า
Ready three two one go shoot
กลับมาได้กลับมาได้ ไม่ได้ชนะนี่นี่เลยนะ ถ้าชนะนี่พลิกล็อกเลย เออ เฮ้ยไม่แน่ ไม่แน่
One go shoot Three two one go shoot เรียบร้อยฮะ Three two one go shoot Three two one go shoot เรียบร้อย
ผมว่าเทคนิคก่อนพี่ทานบอยผมว่าคนนี้แพ้ที่โทว่าโกชุด นั่นไงว่าแล้ว ดาคูณดาคูณทานบอยอ่ะ หมดไฮหรือหมดโลเนี่ยพี่ เรียบร้อยอาร์คสแลชด้วย แต่ซีโร่ออก อิมแพคเด็ก อิมแพคเด็กชูชาร์จมา เพอร์ซิอุสอาร์คหลบมุม อิมแพคเด็กโจมตีไม่โดน เพอร์ซิอุสอาร์ค กันได้อิมแพคเด็กหมดแรงเรียบร้อยเพอร์ซิอุสอาร์คฮะ เฮ้ยโกชุด โดนดูดดูดมันเลยดูดมันดูดดูดดูดแล้วดูดมันเลยดูดมันดูดมันเลยนะคุณอี ตระกูลมันดูดไม่ได้ โหเด็ก แกงเด็ก แกงเด็ก โคตรเกลียดเลย เล่นดาวคุณอีเอง
ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้ว
เข้าเฟสดูดแล้วเรียบร้อยเป็นคอมมานคูณ บี จี
ข้อสี่กับเบนครับข้อสี่กับเบน
นี่เลยนะครับ three two one go shoot เออ เอานี่ไงคะแนนอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมก็มาดูดิ เห็นไหมคะแนนเออ ลงมาโอเคเข้าใจไหม Ready นะครับ three two one go shoot เอามือลงกันข้างนี้นิ่งๆนะข้างนี้ดึงได้เต็มที่เลยอยากดึงเท่าไหร่ดึงข้างนี้นิ่งๆข้างนี้ดึงได้เต็มที่นะนิ่งๆนะไม่ต้องขยับหน้าขยับหลังขยับซ้ายขยับขวาไม่ต้อง นะคะ Ready นะครับ three two one go shoot one go shoot มาสามหนึ่งคู่เลย
ไม่คล้ายๆกันเลย
แทน แทนน้องแทนอยู่ไหมครับ
One go เออ Ready เลยนะ three two one go shoot เออ เอาละ ไม่ได้แม่ คู่ไม่พอดี ในขณะที่เรากำลังใช้เวลากันอยู่ตรงนี้คู่สะไปสามคู่แล้วนะครับแม่